นี่คือเรื่องราวของเด็กวัดที่ใครๆต่างหัวเราะเยาะว่าไร้ค่า แต่ในคืนฝนตกคืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เสียงนั้นพาเขาจากความมืดสู่บัลลังก์แห่งความยุติธรรม แต่ความจริงที่รออยู่ปลายทางกลับสั่นสะเทือนจิตใจยิ่งกว่าคำพิพากษาใดๆ เสียงระฆังในใจเขาจะหยุดลงได้จริงหรือ หรือแท้จริงแล้วความยุติธรรมคือการชำระกรรมของตัวเอง เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะในคืนมืดนั้น เด็กชายต้นยืนกอดเข่าหน้ากุฏิไม้เก่า แสงไฟจากเทียนเล่มเดียวส่องให้เห็นรอยน้ำตาบนแก้ม เขาไม่ได้กินข้าวมาทั้งวัน ท้องร้องแต่ใจมันร้องดังกว่านั้น เสียงหลวงตาตะโกนจากในกุฏิไปเอาน้ำมา ต้นรีบลุกขึ้นมือสั่นเทาจับขันน้ำเก่าๆวิ่งฝ่าความมืด กลิ่นดินเปียกฝนอบอวลในอากาศ เสียงหมาเห่าไล่ตามราวกับเตือนภัยบางอย่าง เขาวางขันน้ำหน้ากุฏิแล้วเงยหน้ามองรูปหลวงปู่บนผนัง ในแววตานั้นเหมือนกำลังมองเขาอยู่ เย็นเยือกทั้งๆที่ไม่มีลม ต้นกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงบางสิ่งอยู่ข้างหลัง เสียงฝีเท้าช้าๆหนักๆ เขาหันขวับแต่ไม่มีใคร เพียงเงาเลือนๆบนฝาไม้ อย่ากลัวเสียงหนึ่งกระซิบจากในความมืด เสียงนั้นเหมือนคนคุ้นเคยแต่เขาจำไม่ได้ ต้นถอยหลังช้าๆจนชนเสา ไม้ดังเอียดแล้วพื้นใต้เท้าเย็นวาบ เขาก้มลงเห็นน้ำสีแดงซึมออกจากรอยแยกพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาวิ่งไปเรียกหลวงตาแต่กลับเห็นกุฏิเปิดออกเอง ภายในไม่มีใครอยู่ เพียงผ้าสบงเปื้อนเลือดวางพาดอยู่บนโต๊ะไม้เก่า กลิ่นคาวลอยเข้าจมูกจนแสบ ต้นตัวแข็งขาไม่ขยับ แล้วเสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง นี่คือทางของเจ้า เด็กชายหลับตาน้ำตาไหลอาบหน้า เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางวัด เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งทุกอย่างเปลี่ยนไป วัดทั้งวัดสว่างจ้าแต่ไร้ผู้คน เพียงเสียงระฆังดังต่อเนื่องไม่หยุดเลย ต้นก้าวเข้าไปในโบสถ์เห็นเงาตัวเองในกระจก แต่เงานั้นสวมชุดขาวของผู้พิพากษา ใบหน้ามีรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในมือถือค้อนศาล พร้อมเสียงกระซิบจากเงานั้น เจ้าจะพิพากษาความจริงที่โลกไม่อยากฟัง เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งดังยิ่งกว่าเดิม ต้นยืนมองเงานั้นในกระจกตาค้าง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง รอบกายเริ่มสั่นคลอนเหมือนโลกกำลังจะพังทลาย แสงสีทองจากกระจกค่อยๆแผ่ออกมากลืนกินทุกสิ่ง ภาพชีวิตในอดีตไหลย้อนกลับเข้ามา เสียงหัวเราะเยาะของเด็กในโรงเรียน เสียงพระดุด่าตอนเผลอทำของตก กลิ่นข้าวบูดในชามข้าวที่ไม่มีใครแตะ ภาพแม่ที่ทิ้งเขาไว้ที่วัดแล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความเข้าใจ เขามองเห็นเงาเด็กวัดคนนั้นยืนอยู่ข้างๆตัวเอง เด็กคนนั้นยิ้มบางๆก่อนพูดเบาๆเจ้าทำได้แล้ว ทันใดนั้นเสียงระฆังหยุดลง เงียบสนิทเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ต้นค่อยๆยกมือแตะกระจก กระจกเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งกลางเหมัน แล้วเงาในนั้นก็ขยับเอง มันยกค้อนสารขึ้นช้าๆเสียงกระแทกดังปังสะท้อนก้องไปทั่วโบสถ์ พื้นใต้เท้าเริ่มแตกร้าว รอยแตกพุ่งผ่านเท้าขึ้นมาถึงหน้าอก ต้นก้มลงเห็นเลือดซึมจากรอยแตกเหมือนเลือดในพื้นเมื่อครู่ แต่คราวนี้มันคือเลือดของเขาเอง เขาทรุดลงค้อนสารตกจากมือ ทันใดนั้นเสียงประตูโบสถ์เปิดออกอย่างแรง ลมพัดเข้ามากลิ่นธูปลอยมาตามสายลม ต้นเงยหน้าช้าๆเห็นพระชรารูปหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู แววตาของพระเต็มไปด้วยความเมตตาและความเศร้า เจ้าต้องผ่านสิ่งนี้เพื่อรู้ว่าความยุติธรรมแท้จริงต้องแลกด้วยอะไร ต้นพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงแค่หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม พระรูปนั้นเดินเข้ามาวางมือบนศีรษะของเขา ทันใดนั้นภาพทุกอย่างดับวูบ เสียงระฆังกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังจากห้องพิจารณาคดีใหญ่ เสียงผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จำเลยมีความผิดฐานทุจริตในศาสนา เสียงนั้นคือเสียงของต้นในอนาคต เขานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงใหญ่ ชุดผู้พิพากษาขาวสะอาดตา แต่ดวงตาเต็มไปด้วยรอยแผลจากอดีต ใต้โต๊ะมีภาพถ่ายเก่าของวัดและเด็กชายในชุดผ้าขาวม้า ต้นมองภาพนั้นแววตาสั่นไหว ในห้องเงียบกริบทุกคนรอฟังคำสุดท้ายของเขา เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก แล้วพูดออกมาช้าๆ ศาลพิพากษา เสียงค้อนศาลกระแทกลง ปัง แสงสว่างวาบทั่วห้องเหมือนแสงจากกระจกวันนั้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง และเสียงกระซิบในหัวกลับมาอีกครั้ง อย่าลืม เจ้าคือเด็กวัดคนนั้นเสมอ ต้นนั่งนิ่งอยู่บนบัลลังก์มือยังคงจับค้อนศาลแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงในห้องเงียบกริบไม่มีใครกล้าขยับหรือเอ่ยคำใด ลมหายใจของเขาหนักอึ้งเหมือนมีหินกดทับบนหน้าอก เขาเงยหน้ามองเพดานสูงของห้องพิจารณาคดี ไฟสีขาวเหนือศีรษะส่องลงมาแรงจ้าจนเห็นฝุ่นลอยในอากาศ ทุกอนุภาคเหมือนกำลังเต้นรำอยู่ในแสงแห่งความจริง เสียงนาฬิกาเดิน ติ๊กต๊อก ก้องสะท้อนในใจ เวลาช้าลงจนแทบหยุด เขามองลงไปยังจำเลยชายวัยกลางคนในชุดพระเก่าๆ ร่างผอมแววตาเศร้าและนั่นเองทำให้หัวใจของต้นแทบหยุดเต้น หลวงตา เสียงนั้นหลุดออกมาแผ่วเบาแทบไม่ถึงไมค์ ผู้คนในห้องเริ่มกระซิบกันเบาๆแต่เสียงเหล่านั้นค่อยๆเลือนหายไป มีเพียงภาพในหัวของต้นที่ย้อนกลับมาอีกครั้ง ภาพคืนฝนตกภาพเลือดซึมจากพื้นกุฏิ ภาพเงาในกระจกและเสียงระฆังที่ไม่เคยหยุด เขาจ้องหน้าชายชราเบื้องหน้าอีกครั้ง ชายคนนั้นยิ้มอ่อนแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยร่องรอยของการสำนึก โยมจำอาตมาได้หรือเสียงนั้นสั่นเครือแผ่วแต่ชัด ต้นพูดไม่ออกเพียงพยักหน้าช้าๆในห้วงขณะนั้นเสียงระฆังจากวัดไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊งแว่วเข้ามาในห้องศาลอย่างน่าประหลาด ทุกคนหันมองหาต้นเสียงแต่ไม่มีใครเห็นระฆังใดเลย ต้นก้มหน้าลงมองเอกสารคำตัดสินในมือ ตัวหนังสือสั่นคลอนเหมือนมีลมหายใจของมันเอง เขาเห็นคำว่ากรรมปรากฏขึ้นระหว่างบรรทัด เหงื่อเย็นไหลซึมตามขมับ โลกเริ่มหมุนช้าอีกครั้ง เสียงของหลวงตาดังขึ้นเจ้ารู้ไหมทุกคำพิพากษาคือการชำระกรรมของผู้ตัดสินเอง ต้นสะดุ้งหัวใจเต้นรัว เขาจำได้ตอนเด็กหลวงตาเคยพูดแบบเดียวกันนี้ แต่ตอนนั้นเขาไม่เข้าใจ บัดนี้เขาเข้าใจทุกอย่างชัดเจน ความยุติธรรมไม่ใช่แค่กฎหมายแต่มันคือเงาของกรรมที่สะท้อนกลับมา เขาสูดลมหายใจยาวก่อนพูดเสียงแผ่วแต่มั่นคง จำเลยมีความผิดจริงแต่ศาลขอใช้เมตตาเป็นเครื่องตัดสินสุดท้าย ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ศาลให้รอลงอาญาเพื่อให้จำเลยได้ชำระกรรมด้วยการกลับไปสร้างบุญ หลวงตายิ้มน้ำตาไหลเงียบๆเสียงค้อนศาลกระแทกปังดังสนั่น แต่ครั้งนี้ไม่มีใครตกใจ กลับมีแสงอ่อนๆปรากฏเหนือศีรษะของต้น เป็นแสงเหมือนจากเทียนในคืนฝนตกวันนั้น เขาหลับตาลงเห็นเงาเด็กวัดในใจอีกครั้ง เด็กคนนั้นยืนอยู่ใต้ต้นโพมือถือขันน้ำเก่าๆยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เจ้าทำได้แล้ว น้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้มผู้พิพากษาแห่งศาลฎีกา แสงนั้นค่อยๆจางลงเหลือเพียงความเงียบสงบในใจ เขาหันมองรูปหลวงพ่อบนผนังศาลยกมือไหว้เบาๆแล้วเดินออกจากห้องพิจารณาคดี เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อน ประตูไม้ใหญ่ค่อยๆปิดลง เสียงลมจากนอกหน้าต่างพัดเข้ามากลิ่นฝนโชยมาแต่จมูก และในเสียงลมนั้นเขาได้ยินเสียงระฆังอีกครั้ง กริ๊ง เสียงที่ไม่มีวันหายไปจากใจของเด็กวัดผู้กลายเป็นผู้พิพากษาแห่งความจริง ต้นเดินออกจากศาลด้วยก้าวที่หนักแน่นแต่แฝงด้วยความเงียบ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบจนสัมผัสได้ถึงกระดูก เสียงรองเท้าหนังสะท้อนกลับในโถงว่างเปล่าเหมือนเสียงหัวใจของเขาเองที่เต้นช้าแต่หนักแน่น เขาหยุดยืนมองประตูศาลที่ค่อยๆปิดลงช้าๆดังกึก ราวกับตัดขาดเขาจากโลกเก่าที่เต็มไปด้วยกำความแค้นและความกลัว ข้างนอกท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นกลิ่นฝนใหม่ลอยมาแตะจมูกอีกครั้ง เม็ดฝนเริ่มโปรยเบาๆตกกระทบพื้นเป็นจังหวะช้าๆเหมือนเสียงดนตรีของอดีต เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าปล่อยให้น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าเหมือนการชำระล้างบาป แสงฟ้าแลบแวบหนึ่งส่องให้เห็นภาพเงาของเด็กวัดคนนั้นอีกครั้ง เด็กคนนั้นยืนอยู่ใต้ต้นโพในวัดเก่ามือยังถือขันน้ำเก่าใบเดิม ยิ้มให้เขาเหมือนกำลังบอกว่าอย่าลืมว่าเจ้ามาจากไหน หัวใจของต้นสั่นสะเทือน เขาหลับตาสูดกลิ่นดินเปียกเข้าเต็มปอด ภาพวัดเก่าผุดขึ้นในความทรงจำกุฏิไม้ผุๆระฆังแตกเสียงหมาเห่าในคืนฝนตก ภาพหลวงตาเดินลากไม้เท้าช้าๆรอบลานวัด เสียงสวดมนต์เบาๆแผ่วอยู่ในลมหายใจ เขาเปิดตาอีกครั้งเห็นชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ใต้ร่มไม้ฝั่งตรงข้ามถนน ชุดพระสีเก่าใบหน้าเรียบสงบแต่ในแววตานั้นมีบางสิ่งที่คุ้นเคยอย่างประหลาด ต้นก้าวข้ามถนนอย่างช้าๆแต่ทันทีที่ถึงอีกฝั่งชายชรากลับหายไป เหลือเพียงกลิ่นธูปจางๆลอยอยู่ในอากาศ ตรงพื้นมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่เขาก้มลงเก็บขึ้นมา ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่งและค้อนสานเล็กๆทำจากไม้สักเก่า บนกระดาษมีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยลายมือสั่นๆทุกคำตัดสินที่แท้จริงคือคำตัดสินในใจตนเอง ต้นยืนนิ่งอยู่นานน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เขากุมกล่องไม้แน่นแล้วเงยหน้ามองฟ้าที่ฝนยังตกพรำ เสียงระฆังดังขึ้นจากที่ไกลมากแผ่วเบาแต่ชัดเจน เขาหันหลังกลับมุ่งหน้าไปยังรถที่จอดอยู่ แต่ก่อนเปิดประตูเขามองกระจกหลังเห็นภาพสะท้อนของวัดเก่าอยู่ในนั้น ทั้งที่ในความจริงไม่มีวัดอยู่ตรงนั้นเลย ต้นยิ้มบางๆก่อนพูดกับตัวเองเบาๆหลวงตาผมเข้าใจแล้ว เขาขับรถออกจากศาลผ่านถนนเปียกฝนที่ทอดยาวราวไม่มีที่สิ้นสุด สองข้างทางมีต้นโพเรียงรายใบไม้ไหวเบาๆราวกับกำลังพนมมืออวยพร วิทยุในรถเปิดขึ้นเองโดยไม่รู้ตัวเสียงสวดมนต์ดังเบาๆแทรกเข้ามาในความเงียบ นะโมตัสสะ ต้นกำพวงมาลัยพระบนกระจกหน้าแน่น แสงไฟจากถนนสะท้อนในดวงตาที่เปียกน้ำ ขณะรถเคลื่อนไปช้าๆเขามองเห็นภาพคนกลุ่มหนึ่งเดินตากฝนอยู่ริมทาง เป็นเด็กวัดถือขันน้ำเก่าๆเดินนำหน้า ต้นเหยียบเบรกช้าๆหัวใจเต้นแรง เขาเปิดประตูรถออกไปแต่ฝนที่ตกเมื่อครู่กลับหยุดลงทันที บนพื้นไม่มีใครไม่มีรอยเท้าไม่มีเสียงฝน มีเพียงขันน้ำเก่าใบหนึ่งวางอยู่ตรงหน้า ใบเดียวกับที่เขาเคยถือในวัยเด็ก ต้นค่อยๆยกขันนั้นขึ้นมากอดแน่นเหมือนกอดอดีตทั้งหมดไว้ในอ้อมแขน สายลมพัดเบาๆกลิ่นธูปและกลิ่นฝนผสมกันอย่างแปลกประหลาด เสียงระฆังแว่วมาอีกครั้งดังก้องอยู่ในใจเขาไม่หยุด กริ๊งกริ๊งงง และในแสงสุดท้ายของเย็นวันนั้นเงาเด็กวัดกับผู้พิพากษาค่อยๆกลืนรวมเป็นเงาเดียวกันบนพื้นถนนเปียกฝน เสียงฝนค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงละอองบางเบาที่ลอยในอากาศ ท้องฟ้าเปิดออกเล็กน้อยแสงสีทองจากอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบผิวน้ำที่ขังบนถนน ต้นยืนอยู่กลางถนนเงียบๆขันน้ำเก่าในมือสะท้อนแสงวับวาว เขายกมันขึ้นแนบอกหลับตาลงอย่างสงบ เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงจากวัดไม่ใช่เสียงจากอดีต มันเป็นเสียงในใจเสียงของการให้อภัย เขายิ้มเบาๆราวกับเด็กวัดคนนั้นยังอยู่ตรงหน้า สายลมพัดผ่านนำกลิ่นดินและกลิ่นธูปมาปะปนกัน ราวกับฟ้ากำลังยกโทษให้ทุกสิ่ง ต้นค่อยๆเดินกลับไปที่รถวางขันน้ำไว้บนเบาะข้างคนขับ แสงอาทิตย์ตกกระทบโลหะจนเกิดประกายทองอ่อนๆเขาสตาร์ทรถเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นช้าๆแล้วเริ่มเคลื่อนไปตามถนนเปียกฝน ระหว่างทางเขามองเห็นพระรูปหนึ่งเดินถือบาตรอยู่ไกลๆเงานั้นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยๆเลือนหายไป ต้นยิ้มไม่พูดอะไร เพียงแค่ยกมือไหว้เบาๆไปทางที่วัดเคยอยู่ เมื่อรถแล่นผ่านโค้งสุดท้ายท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มทอง แสงนั้นอบอุ่นจนเหมือนอบรับหัวใจที่เคยบอบช้ำทั้งหมด เสียงระฆังดังครั้งสุดท้ายกริ๊ง ก่อนจะเงียบลงอย่างสมบูรณ์ บนถนนเปียกฝนเหลือเพียงรอยล้อรถค่อยๆละลายไปกับแสงอาทิตย์ยามเย็น และเสียงสุดท้ายที่แว่วมาในลมหายใจของเขา เจ้าทำได้แล้วเด็กวัดน้อยของข้า